ใน พับ จี นะครับ เราก็สามารถเลือกเพศ เลือกหน้าตา เลือกผิวพรรณนะ ต่างๆ อันนี้นะอ่าเรากำลังเลือกหน้าอยู่ เออ เอาเป็นหน้านี้แล้วกัน สวยๆหน่อย อ่า จากนั้นเนี่ยก็มาเลือกทรงผม พอดีใส่เสื้อไง ก็ไม่ไม่ต้องเลือกละ เสื้อมาคลุมหัวไปอยู่แล้วไง ผงเผ้าอะไรก็ อ่ะ ทีนี้มาเรื่องของขั้นตอนของชื่อ ซึ่งอันเนี้ยมันเล่นกันทั่วโลก เราก็จะต้องหาชื่อนะ ที่มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆ เออ นี่ก็พยายามคิดนะ เอ๊ะ จะ spark ไหมอ่า กดเข้าไป มีคนใช้ไปแล้วไง ก็เอาไปเต็มๆไปเลยว่า เป็นอะไรดี อ่า เราก็เลือกธงเลือกธงก่อน มาจากเมืองไทยนะ ประกาศก้องศักดาว่าเราเนี่ย เป็นตัวแม่ตัวมัม แต่ชื่อซ้ำค่ะ Spark X มะ อ่า ไม่ได้อีก ยังไงล่ะตอนนี้ คิดหนักละ อ่ะ ให้มันจบๆไปเลย เนี่ย ชื่อช่องไปเลย เป็น Spark Update ปึ้ง ยังไง อ่า ได้จ้ะ มา จากนั้นเนี่ยก็มารับนะ gift set ก่อน claim gift set อ่า ได้มาแล้วกลุ่ม จากนั้นก็รอเข้าไปเล่นเลยจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเลิศแค่ไหน